สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักในเรื่องของการใช้ While นะครับเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการวนรอบ โดยที่การวนรอบของการทำงานนั้น เราสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขให้กับตัวคอมพิวเตอร์นั้นทำงานได้ว่าเราต้องการจำนวนการวนรอบกี่รอบนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเรามีข้อมูลในฐานข้อมูลจำนวน หนึ่งพัน record เราก็อาจจะใช้ While loop ในการที่จะกำหนดให้วนรอบแสดงผลข้อมูลทั้ง หนึ่งพัน record ในฐานข้อมูลเป็นต้นนะครับ ซึ่งตัวภาษา Python เองก็มีรูปแบบการให้ใช้งานนะครับ While loop ดังนี้ ผมทำการ save source file นะครับ บรรทัดแรกครับก็จะเป็นการ initiate ในการเริ่มต้นการทำงานนะครับ initiate ค่าของตัวแปร variable ที่เราต้องการที่จะให้ทดสอบในเงื่อนไขนะครับ คำสั่งของ While นั้นมีความแตกต่างจาก if ก็คือ While นั้นจะตรวจสอบเงื่อนไขจากค่าที่เริ่มต้นนะครับ ค่าที่เริ่มต้นของเราก็คือ i เท่ากับหนึ่งเราให้ทำการตรวจสอบ i นะครับ ถ้า i ยังน้อยกว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ในที่นี้นะครับตั้งไว้ที่ i น้อยกว่าหกนะครับหนึ่งน้อยกว่าหกก็จะทำการใช้คำสั่ง print นะครับ print i ออกไปที่ console tab ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่ง i ของเรารอบแรกก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นครับในการที่จะทำงานกับการวนรอบของ loop เพื่อที่จะให้สามารถออกจาก loop ได้ เราจะต้องมีการกำหนดค่าให้กับตัวแปรด้วยการเพิ่มค่าขึ้นไปในลักษณะของการ increment นะครับ โดยในที่นี้ครับ ค่าของ i ในรอบแรกนะครับ i มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเท่ากับหนึ่งก็คือก็จะทำการบวกเพิ่มตรวจสอบเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ายังน้อยกว่าหกนะครับ ยังคงเป็นจริงอยู่ก็จะทำการวนรอบไปเรื่อยจนกระทั่ง เท่ากับหกแล้วก็จะทำการออกจากลูปการทำงานนั่นเอง รอบที่สองนะครับสองน้อยกว่าหกก็ทำการ print สองออกไปที่ console tab นะครับ แล้วทำการเอาสองบวกเท่ากับหนึ่งก็คือสาม invalid syntax นะครับ ต้องใส่เครื่องหมาย colon นะครับ เพื่อให้ทราบถึง loop Ctrl S นะครับ กรณีที่มี error นะครับ เราก็จะมาดู error ว่าเกิด error อะไรขึ้นนะครับ syntax error ก็คือไวยากรณ์ภาษาผิดพลาดนะครับ ในบรรทัดที่สองนะครับ ของไฟล์ที่เราทำการ save ก็คือ test dot py นี้นะครับทำการ run อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้จำนวนรอบนะครับหนึ่งจากการเริ่มวนรอบครั้งที่หนึ่งแล้วทำการปริ้นค่าสองนะครับ บวกค่าเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเท่ากับหกนะครับ หรือน้อยก็คือบวกแล้วเป็นหกก็จะทำการออกจากลูปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น While loop ก็จะประกอบไปด้วยคำสั่ง While นะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย colon นะครับ ซึ่งตัว Python เองก็จะแตกต่างจากไวยากรณ์ภาษาอื่นนะครับ และนี่ก็คือการใช้งานคำสั่ง While ในภาษา Python ครับ ขอบคุณครับ